ภูธรภาคแปด อดีตสมาชิก วุฒิสภา ของจังหวัดอุดรนะครับขวัญใจพี่น้องชาวจังหวัดอุดร และหนึ่งเดียวที่ ชนะการเลือกตั้ง ชนะนักการเมือง อาชีพนะครับและก็ ฉายาคืออินทรีน้อย นะครับ สมัยนั้นอินทรีอีสานคือท่านพลตำรวจโทบุญทินวงศ์รักมิตร แต่ท่านพิชัยนั่นคืออินทรีน้อย ผู้ที่ มีวิชาความรู้ที่ถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ลูกหา นะครับทั้ง ภาคอีสานและก็ภาคใต้ แล้วก็ พี่ต้อยนะครับ คู่ชีวิต และก็เป็นต้นแบบเป็นไอดอลของผมเลยนะครับครับ ภรรยาของผมนะครับ พี่ต้อยเนี่ยก็คือ ถ้าไม่แต่งงานก่อนเนี่ยก็ มีแมวมองมาจะเอาไปเป็นดารานะครับ อดีตนางงามหลายสายสะพายมากนะครับประกวดเวทีไหนต้องได้ที่หนึ่ง นะครับ เป็นคู่ชีวิตของ นายพิชัยนะครับซึ่งผมเป็นลูกศิษย์ตั้งแต่ผมจบจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจเนี่ย ก็ไปอยู่อุดรกับ พี่ทั้งสองนะครับ แล้วก็ขอกราบเรียนพี่เต้ยนะครับพลตำรวจโท พลศักดิ์บรรจงศิริ นายตำรวจประจำราชสำนักและก็เป็น นายตำรวจเสาหลักของจังหวัดสกลนคร แล้วก็ กราบเรียนพี่จอยนะครับ พันตำรวจเอก จอมพลนะครับ อันนี้คือ นายตำรวจกระดูกเหล็ก พิชิตไข้พิชิตป่วยพิชิตมะเร็งนะครับ น้อยคนที่จะ เก่งแบบพี่จอยนะครับแล้วก็หัวหน้าสถานีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับในวันนี้ เป็นวันหนึ่งที่ผมบอกเลยนะครับว่า พวกเรามีโอกาสดีนะครับ ที่ ได้มาร่วมรับประทานอาหาร กับ ผู้บังคับอดีตผู้บังคับบัญชาที่สร้างคุณงามความดี ให้กับ พี่น้องตำรวจเรา และได้ถ่ายทอดวิทยายุทธ ต่างๆให้กับตำรวจ ผมกล้ากล่าวได้ว่า ตำรวจอีสานโดยเฉพาะภาคสี่เนี่ย น้อยคนที่จะไม่รู้จัก ท่านพลตำรวจโทพิชัยสุนทรสัจบูรณ์หรืออินทรีน้อย และท่านมีลูกศิษย์ลูกหา เต็มบ้านเต็มเมืองแม้แต่น้องจอร์จเนี่ยครับ อดีต ไม่ใช่อดีตเอออดีตนั่นแหละ ได้ เป็นอัศวินแหวนทองคำนะครับที่นายมอบให้
อยู่ในอยู่ในกระเป๋าครับเดี๋ยวไปเอามาแสดง
ไม่ใช่ทองคำแพงแล้วเอาไปขายนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาแสดง
นะครับ
อยู่ในกระเป๋าครับ
นายได้ถ่ายทอดวิทยายุทธได้สั่งสอน มามากมาย ผมเองนั้นมีวันนี้ เพราะอินทรีน้อยหรือนายพิชัยและก็พี่ต้อยนะครับ ดูแลผมมาตั้งแต่จบจากเรียนในร้อยตำรวจ ร้องเพลงก็ไม่เป็นทำอะไรก็ไม่เก่ง แต่เมื่อเป็นลูกศิษย์อินทรีน้อยกับพี่ต้อยแล้วเนี่ย ผมถึงมีวันนี้ นะครับพระคุณของพี่ทั้งสองนั้น ล้นฟ้า มหาสมุทร และในวันนี้เนี่ย นายได้มีโอกาส มาเยี่ยมมาเยือน มาร่วมรับประทานอาหารเนี่ย นะครับผมและน้องๆรู้สึกเป็นเกียรติและก็ เป็นพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะได้มีโอกาส ตอบแทนพระคุณ ซึ่งตอบแทนอีกสิบชาติก็ไม่หมด นะครับ ก็จะมีแต่ความกตัญญูกตเวทีมอบให้ อินทรีน้อยและก็พี่ต้อย นะครับพวกผม และครอบครัวตลอดจนน้องๆทุกคนเนี่ยที่ได้รับการสนับสนุน ต่างๆมาเนี่ยจะมีแต่ความกตัญญูและมีความเคารพรัก ความผูกพันตลอดไป และในโอกาสนี้ขอพวกเราได้ ตบมือต้อนรับ พี่ทั้งสองนะครับ